พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องของงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ มีเขาเรียกว่ามีในเรื่องของเนื้องานนะคะ จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ให้เราจะต้องเข้ามาดูในดีเทลนะคะ ในในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของรูปแบบการทำงานนะคะ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการวางแผนอะไรนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นเป็นในเรื่องที่ดีนะคะ จะเป็นในทางที่ดี ท่านที่มีโครงการจะทำอะไรนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ ของของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เลยนะคะ มันจะมีเรื่องของความว่าวุ่นวายที่เราจะต้องเข้ามาจัดการอะไรหลายๆอย่างนะคะ เอ่อมันจะมีเรื่องของหนี้ที่เราจะไม่สามารถที่จะส่งได้หรือว่าติดขัดเรื่องเงินนะคะ จะมีเรื่องของ การ อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องของหนี้ที่เราชำระไม่ไหวนะคะ อาจจะมีเรื่องของ ความก็ได้นะหรือหรือมีเรื่องของการฟ้องร้องก็ได้นะคะ เดือนนี้ก็ ระวังเยอะๆเลยนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่ มีเรื่องของเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ซะมากนะคะ แล้วก็คำพูดคำจาที่บางทีก็ แข็งๆห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ไม่หวานไม่ไม่ค่อยจะเอาแสดงถึงความห่วงใยเอาใจใส่กันเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้ก็เลย เอ่อเรียกว่าความรักไม่ค่อยจะสู้ฤทธิ์สักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์